5 ข้อบันไดที่ผิดในทางฮวงจุ้ย ข้อแรกนะคะ บันไดนะคะไม่ให้ชี้ไปทางทิศของหน้าบ้านนะคะ ไม่ว่าจะตรงกับประตูหน้าบ้าน หรือไม่ตรงกับประตูหน้าบ้านก็แล้วแต่แต่ไม่แนะนำให้ชี้ไปทางประตูหน้าบ้านเด็ดขาด ข้อที่2นะคะ ไม่แนะนำให้บันไดเป็นเลขคู่นะคะ โดยการนับขั้นบันไดทีละช่วงนะคะ ช่วงแรกเจอชานพักเริ่มนับใหม่ขึ้นไปถึงชั้น 2 ไม่มีการนับรวมกันและไม่มีการนับชานพักและพื้นชั้นถัดไป ข้อ 3 นะคะ บันไดต้องทึบไม่ใช่บันไดโปร่งนะคะ โดยเฉพาะนะคะบันไดลูกตั้งจะต้องเป็นบันไดทึบ และสำหรับข้อต่อไปบันไดที่ถูกต้องนะคะ จะต้องมีขนาดความกว้างและความสูง โดยประมาณนะคะ ลูกนอนนะคะจะมีขนาดความกว้างประมาณ 25 ถึง 30 เซนติเมตรนะคะ และลูกตั้งนะคะไม่แนะนำนะคะให้สูงเกินจาก 20 เซนติเมตรนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ไม่แนะนำให้บันไดตรงกับประตูนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านของลูกศิษย์ท่านไหนนะคะที่สร้างไปแล้วแล้วบันไดตรงกับประตูแนะนำว่าให้ทำการแก้ไขโดยการติดน้ำเต้าไว้บนวงกบเหนือประตูนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบบ้านลูกศิษย์ท่านไหนที่มี 1 ใน 5 ข้อนี้ที่ผิด มาดามแนะนำว่าให้รีบทำการแก้ไขจะเสริมความมงคลในบ้านหลังนี้ให้มากขึ้นได้ค่ะ